บอยวันบันเทิงโพสต์ตัดพ้อหลังออกโรงป้อง ใบเตยพรพจี ลูกสาวผู้บัญชาการตำรวจภูธรหก จากกรณีที่ก่อนหน้านี้ผู้ประกาศข่าวชื่อดังอย่าง บอยวันบันเทิง นั้นได้ออกมาโพสต์ถึงเพื่อนร่วมงาน วอนขอให้ชาวเน็ตหยุดโจมตี ใบเตยพรพจี ลูกสาวผู้บัญชาการตำรวจภูธรหก หลังโดนหางเลขถล่มด่าเนื่องจากคบก้า ผู้กำกับโจ้ หลังก่อคดีฉาวโดยได้ระบุข้อความว่า หากมีจิตใจที่เป็นธรรมมีความเห็นอกเห็นใจ ก็ไม่ควรลากและขุดคุ้ยคนอื่นไปเกี่ยวข้องกับคดีสุดสะเทือนใจเพียงเพราะเป็นคนรัก การมีคนที่รักเป็นผู้ต้องหาก็ทุกข์ทรมานมากแล้ว แต่การถูกกล่าวหาใส่ร้ายพูดจาเด่าทอ ทั้งที่ไม่ได้เกี่ยวข้องในพฤติกรรมฉาวมันเจ็บปวดอย่างที่สุด สงสารจับใจเห็นใจเข้าใจ ไม่มีใครอยากพบเจอเหตุการณ์แบบนี้ คดีส่วนคดีให้กระบวนการยุติธรรมตัดสิน แต่ความเป็นพี่เป็นน้องที่ผ่านมาการันตีได้ว่าน้องเป็นคนดี และไม่ควรต้องได้พบเจอกับเรื่องราวสุดช้ำแบบนี้ วอนขอขอให้หยุดเข้าไปโจมตี น้องไม่ได้เป็นคนทำน้องไม่ควรต้องได้รับการด่าทอรุนแรงเช่นนี้ อีกทั้งยังได้กล่าวอีกว่าน้องเคยมาปรึกษาตอนที่ผู้กำกับโจ้มาจีบ ซึ่งในตอนนั้นพ่อกับแม่ไม่ได้เห็นด้วย แต่โจ้ก็เข้าไปหาพ่อแม่ไปกราบเท้าขอคบน้อง ตอนนั้นน้องก็โสดเพิ่งอกหักมาใหม่ๆเขาเข้ามาดูแลดี ตอนนี้น้องร้องไห้เสียใจแต่ที่ยิ่งไปกว่านั้นคือเสียใจที่ทำให้คุณพ่อเสียชื่อเสียง น้องถูกเตือนจากผู้ใหญ่แล้วเรื่องถูกโยงไปต่างๆนานา และขอยืนยันว่าน้องไม่ได้ลาออกจากการเป็นพิธีกรรายการ วันบันเทิง น้องไม่ได้ทำผิดอะไร ที่ผ่านมาน้องก็อยู่กรุงเทพมหานครฝ่ายชายอยู่นครสวรรค์แต่สภาพจิตใจก็อาจจะต้องพักงานไปก่อน และล่าสุดบอยวันบันเทิง โพสต์ตัดพ้ออีกครั้งหลังออกโรงป้องลูกสาวผู้บัญชาการตำรวจภูธรหก ใบเตยพรพจี ลั่น โดนด่าเละเพียงแค่พูดความจริง โดยบอยวันบันเทิงนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่า ทำหน้าที่รายงานข่าวและเป็นแหล่งข่าวในคราวเดียวกัน อึดอัดมันไม่ง่ายเป็นโจทย์ใหม่ของชีวิต แต่สิ่งที่เราต้องอดทนคือการฟังเสียงวิจารณ์ที่เกิดขึ้นจากอคติสักวันคงมีคนเข้าใจในจุดยืนนี้ โดนด่าเละเพียงแค่พูดความจริง